แว่นสำเร็จรูปใส่ได้ไหมและเหมาะกับใครคลิปนี้เรามาอธิบายให้ฟังครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูคำว่าแว่นสำเร็จรูปเนี่ยมันคือแว่นอะไรครับแว่นสำเร็จรูปนะครับคือแว่นที่เราไปเลือกซื้อตามท้องตลาดครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายหนังสือหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับคือแว่นที่เราหยิบมาใส่ปุ๊บรู้สึกว่าพอมองเห็นเราก็หยิบออกมาใส่แล้วก็ใช้งานโดยที่ไม่มีการวัดสายตาเกิดขึ้นครับโดยการใช้การใส่และการมองเห็นพอได้หรือมองเห็นชัดแล้วเราก็หยิบแว่นตัวนั้นมาใช้ในชีวิตของเราได้เลยแล้วคำถามต่อมานะครับแว่นสำเร็จรูปใส่ได้ไหมใส่แล้วมีอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ซื้อแว่นสำเร็จรูปมาใส่แล้วก็มองเห็นชัดดีแล้วก็ใช้แว่นสำเร็จรูปมาเรื่อยๆครับเราจะบอกอย่างนี้ครับว่าแว่นสำเร็จรูปส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีค่าสายตาสองข้างที่เท่ากันไม่มีสายตาเอียงไม่มีการวัดจุดรูม่านตาหรือจุด PD หรือวัดค่าพารามิเตอร์และรวมถึงตัวเลนส์ของตัวแว่นสำเร็จรูปเนี่ยส่วนใหญ่จะทำมาจากวัสดุที่ไม่ใช่เลนส์ครับจะเป็นพลาสติก หลายๆคนนะครับเกือบจะ 90% เลยเวลาใส่แว่นสำเร็จรูปนานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่สบายตาแล้วก็ปวดตาครับเพราะว่าเวลาเรามองภาพผ่านแว่นสำเร็จรูป ที่ไม่ใช่ค่าสายตาของเราที่ถูกการวัดมาโดยละเอียดนะครับจะทำให้ไม่สบายตามากๆเลยครับรวมถึงการมองภาพผ่านตัวเลนส์ที่ไม่ได้คุณภาพ มองภาพผ่านตัวเลนส์ที่ไม่ได้มีการวัดจุดโฟกัสหรือการวัดค่าพารามิเตอร์ทำให้แว่นสำเร็จรูปเนี่ยใส่ยังไงก็ไม่ค่อยสบายตาครับซึ่งแว่นสำเร็จรูปนะครับจะต่างจากแว่นสั่งตัดยังไงนะครับแว่นสั่งตัดจะมีการวัดค่าสายตาโดยละเอียดนะครับจะมีการใส่ค่าสายตาสั้นสายตาเอียงเข้าไปถ้าเรามีสายตาเอียงด้วยมีการวัดจุดรูม่านตามีการวัดค่าพารามิเตอร์ในเลนส์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ใช้เลนส์ที่ได้คุณภาพสามารถใช้ออกแดดเปลี่ยนสีหรือกรองแสงสีฟ้าทำให้เราสบายตามากขึ้นโดยส่วนใหญ่คนที่ใส่แว่นสั่งตัดจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการปวดตาเวลาใส่แว่นนานๆครับถ้าเราปรับตัวได้แล้วข้อดีของแว่นสำเร็จรูปนะครับก็จะราคาย่อมเยาหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอเวลาสั่งตัดซึ่งจะต่างจากแว่นสั่งตัดตรงที่ว่าแว่นสั่งตัดเราต้องเข้าไปที่ร้านวัดสายตาโดยละเอียดใช้เวลาในการผลิตตัวแว่นแล้วก็ราคาที่จะสูงกว่าแว่นสำเร็จรูปครับทีนี้เรามาตอบคำถามในหัวคลิปของเรานะครับว่าแว่นสำเร็จรูปใส่ได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าแว่นสำเร็จรูปเนี่ยสามารถใส่ได้ครับแต่เป็นการใส่แบบชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเช่นแว่นตัวหลักของเราหักและเราจำเป็นต้องใช้แว่นตอนนั้นเลยเราอาจจะใช้แว่นสำเร็จรูปมาเพื่อสำหรับใส่อ่านอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าใส่เป็นประจำใส่เป็นชีวิตประจำวันหรือว่าใส่เป็นแว่นหลักอย่างเงี้ยไม่แนะนำครับยังไงก็มีอาการปวดตามากขึ้นแน่นอนครับสรุปเลยนะครับแว่นสำเร็จรูปหรือแว่นสำเร็จเนี่ยสามารถใส่ได้ครับแต่ว่าขอให้เป็นการใส่แบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้ใส่เป็นแว่นหลักและไม่ได้ใส่เป็นแว่นประจำนะครับเพราะยังไงถ้าเราใส่นานๆแล้วเนี่ยยังไงก็มีอาการปวดตาแน่นอนแล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะซื้อแว่นสำเร็จรูปไว้สำหรับใช้นิดๆหน่อยๆหรือเดินทางต่างประเทศหรือใช้เป็นแว่นสำรองนะครับแต่ไม่รู้ว่าค่าสายตาของเราเนี่ยคือค่าสายตาอะไรทางร้านของเรานะครับยินดีที่จะแนะนำค่าสายตาในการซื้อแว่นสำเร็จรูปให้ได้ครับเพียงแค่นำแว่นตัวหลักมาให้เราดูครับทีนี้เราจะแนะนำค่าสายตาในการซื้อแว่นสำเร็จรูปได้ครับผม